ลนแล้วมานานเพียงหนึ่งใจ
อีกหนึ่งใจ
เก็บทางที่โรยไว้ด้วยความหนา ดูแล คม ทิมแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว
ทำไมอยากเย็นขนาดนั้น
สองมือจะมีเรื่องแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้า มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลงสา วันเวลาไม่ อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน
กรุณามองหน้าด้วยนะกรุณามองหน้านะ
เก็บทุกความผ
ไม่มองหน้ากันเลิย
ดพลาด เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอ ใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บนชีวิตของ เรา ความหมายในค่ำคืนที่ฟ้ายังไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่รอ ทางที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายแต่ทางที่ไปของฝันมีแสงลำไหลจะไปจนถึง แสงสุดท้าย Yeah! ความเดียวดายเนี่ย ยังมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงชินที่เธออยากได้ก็รู้ใจ
หัวใจกับหัวใจ
ภาวนา ความมืดมิด ขอให้รักจงคุ้มครอง
เราอยู่
เป็นพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าช่วยกัน ยังคงมีรักเธอ ที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายแต่ทางที่ไปท้องฟ้าไม่แสงลำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย จะไปจนถึงแสงสุดท้าย โอ้โอ้ โอ้ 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 ตราบใดที่ไปท้องฟ้า ตราบใดที่ไปท้องฟ้า โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เอ้ย เย้
โอ้โห นี่ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์ฮีโร่เฮียอะไรหอบยั้งหมาเลยเลยนะ
เอาคุณไม่เห็นเหรอนี่ใส่ชุดสีแดง
ครับผม
เสื้อแดงแล้วก็เป็นแขนเขียวๆอย่างนี้
ครับผม
มีมีค่าตาด้วย
ครับ
มีคาดตามีตาเอ่อมียี่ห้อโลโก้ตัว อาร์ อยู่ทางด้านนี้
ครับผม
ใครเขาเป็นใคร
เอาไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้
นี่ไงโล
โรบินเหรอ
โรบินสัน
เหรอ
ใช่ คนละอย่างละโรบินสันนั้นมันห้างไอ้บ้า
เอามันห้างเหรอ
ครับผม
เอ้ยเขาบอกซูเปอร์ฮีโร่นี่จะ
เหรอ
สไป
ต้องมีแบบว่ามีอาวุธประจำกาย
ถูกถูกต้อง
แน่นอน
อย่างแบบกัปตันอเมริกาก็มีอะไร
มีโล่
มีโล่
ใช่
อย่างทอนี่เป็นไง
ทอนี่ก็มีค้อน
มีค้อนฮอกอายเป็นไง
ฮอกอายก็มีธนู
มีธนู
ใช่
ไอ้นี่ มีอะไรนะกระบองหรือเปล่ากระบอง
จะ
ไม่ใช่กระบองเหรออะไรวะ กระสวยกระสวย อะไรวะกระบวยเหรอมี อะไรกล้วยเหรอ
ควย
เฮ้ย
บ้าเหรอไปพูดจาอย่างนั้นน่าเกลียด
น่าเกลียดบ้า
นี่ผมต้องบอกนะพอดีสาวๆด้านหลังฝากบอกมา
ว่าไงฮะ
บอกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าว่างๆไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ครับผม
รบกวนช่วยโกยไข่มาด้านขวานิดนึงได้ไหมฮะ
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่กบยังต้องเหลียวมองอ่ะ
มันมันเป๊ดมาทางซ้ายเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้จัดมึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไข่ไม่ได้ขี้โคลนไอ้สัตว์จะได้โกยไปลงคลองได้
ฮะ
เนี่ยแล้วคราวหลังชุดเนี่ยตัดให้มันใหญ่ๆกว่านี้หน่อย
ทำไมอ่ะ
แล้วดูน่าใส่สลัดปิ้นไปหมดเลย
ครับผม
ดูแล้วใส่แล้วเหมือนงูเหลือมอิ่มหมาเลยดูนะ
โอ้
เอาคนเรามันต้องแข็งแรงซูเปอร์ฮีโร่แต่ละคนนี่มันต้องแข็งแรง
ยังไง
ใช่
ครับผม
เออดีมาก
ดู อเมริกันอเมริกาก็มี
อะไรอเมริกาอเมริกาอะไรอะไรอะไรอ
ซิก
อะไรอะไร
ะไร
อะไร
ไอสัตว์เคยดูปะเนี่ย
อเมริกันอเมริกาอะไร
ครับผม
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาเขายังมีซิกแพค
เออ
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 ทอก็ยังมีซิกแพค
นี่ไง
ใช่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วฮีโร่อะ
แล้วก็ ไอรอนแมนก็มีซิกแพคแต่ผมว่ามาเวลที่แบบผ่านๆมานี่มันเชยไปแล้ว
เชยไปแล้วเหรอ
ครับผม
ไม่มีซิกแพคแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีซิกแพคเขาไม่เล่นซิกแพคกันแล้ว
เขาเล่นอะไรวะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่น one pack
วะ
ซิกแพคไม่มีหกลูกนะ
ซิกแพคมีหกลูกแต่ one pack มีแค่ลูกเดียว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออ โอ้โหนี่พี่เขาต้องมาชะเง้อดูเลย
ครับผม
พี่ชะเง้อดูวันแพ็คหรือว่าดูอะไรตรงๆข้างล่าง
ครับ
พี่เขาดูแล้วเขาก็สงสัย
ครับผม
ว่าไง
เอ๊ะไอ้นี่มาร้องเพลงทำไมพกหมูยออุบลมาด้วย
<laughs>
ไม่ได้กินกูยังไม่หิว
เอาเหรอ
อันนี้ผมทำสัญลักษณ์ให้พี่ได้ดูแล้วนะครับ
เหรอ
ทำสัญลักษณ์ให้พี่ได้ดูแล้วพี่จะงงว่า บรรยากาศตรงไหนเอ๊ะร้านตรงไหนนี่มันมีอะไรบ้าง
บางทีมาครั้งแรกเดินไม่ถูก
ไม่รู้ไงตอนนี้ผมทำสัญลักษณ์ให้พี่ได้ดูแล้ว
เหรอ อะไรอ่ะ
ว่าทางหนีไฟอยู่ทางนี้นะครับ
โอ๊ยเอามือชี้เอาเหอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
ตอบคอมเมนต์ทางบ้านก่อนคอมเมนต์ทางบ้านนี่ถามมาเยอะเลยไม่ได้ตอบสักทีเขาบอกว่าตกลงเนี่ยอยากมาดูพวกเราเนี่ยจะดูวันไหนบ้างเนี่ย
ว่าไง ว่าไงฮะ
มาได้วันไหนบ้าง
มาได้เอ่อก็คือมี
นี่มึงเล่นจะสิบปีมึงยังจำวันไม่ได้อีกนะ วันจันทร์มาเลย
วันจันทร์มาเลย
แล้วก็วันพุธมาเลย
วันพุธนี้เราเล่นช่วงหัวค่ำ
เออเล่นทุกช่วงเล่นทุกช่วง
เออนี่
เล่นทุกช่วงเลย
มาได้ทุกช่วงเลย
มาได้ทุกช่วงแต่ก็มีหลายๆวงนะครับ
เออ
อันนี้ผมจะบอกให้แล้วกันบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามีวงอะไรบ้าง
โอ้โห
เออเพราะว่า
วงวงดังๆก็มารวมกันอยู่ที่นี่ชายคา
รวม ใช่เลย
มีวงอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีวงไอ้นี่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 และพวกเราเนรมิตแบนด์นะครับผม
โอ้โห
โอ้โหทำไมหลายวงจังเลย
ให้มันชัดไปเลย
มันเยอะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้
เขาถามกันมาเยอะเราเล่นวันไหน
วงไง
อยากจะดูเอาวันไหนบ้าง
ได้เลย ก็มีวงไอ้นี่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 และพวกเราเนรมิตแบนด์ครับผม
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ชัดๆไปเลย
ไม่รู้จะดูวงไหนเลยมากันเยอะ
มี
ถูกต้องไง
ตกลงมีกี่วงอ่ะ
ก็มีวงไอ้นี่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 วงนี่และพวกเราเนรมิตแบนด์ครับผม
โอ้โห
เอ้ย ไอไอสัตว์ไม่มีชื่ออื่นเลยไม่แต่วงมึงเนี่ยนะ
เออ
อ่ะถามกันมาเยอะเราตอบไปในคลิปนี้เลยแล้วกันวันจันทร์กับวันพุธนะฮะ
ครับผม อ่ะฮะ
น่ามาชมกันเลยทักมาถามทางเพจบ้างทาง YouTube บ้าง
ครับผม
มีแนะนำเพลงกันมาด้วย
แล้วก็ฝากบอกไปยันที่ท่านคอมเมนต์มานะครับ
ครับ
ในช่วงที่เราเล่น อะไรย่าหวานนะครับ
อ๋อเล่นมุกย่าหวาน
ครับผม
อ่า
เราก็อยากจะสอบถามกลับนะครับว่า
ว่าไง
วงผมยังจะกลับไปเล่นแถวธัญบุรีได้อีกไหมครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เล่นอยู่ก็ไปเล่นอยู่
อ๋อเล่นอยู่
เออ
เออ
ครับผม
มีขอเพลงมาด้วยให้ตังค์มาป่ะ
ยังไม่ได้ให้ตังมานะครับ
โอ้ยไม่ให้ตังค์ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
ไอ้เหี้ย เขาให้ตังมาก็เล่นดิ
เช็คสิเด็กเช็คให้หน่อยมีคนโสดหรือเปล่า
โอ้ย
คนโสดมีหรือเปล่าครับส่งเสียงชูมือหน่อย
เยอะแยะเต็มไปหมด
โอ้โหเพียบเลยนะครับคนโสดนะครับผม
มีแต่คนโสด
เดี๋ยวจัดแบบแนวเกาหลีดีกว่าเพลงเกาหลีดีกว่า
ได้ เกาหลีมีเหรอ
เอ้ยวงเราเกาหลีทุกคนอยู่แล้ว
อะไรนะ
นี่มือกลองลูกครึ่งเกาหลี
ลูกครึ่งอะไรนะ
เกาหลี
โอ้ไอสัตว์สีผิวอย่างแอฟริกา
นี่กูกูบอกให้เอามือกลองมาตีนี่มึงเอาลูกชายสิทธัตถะมาทำไม
อ่ะ เออ <laughs> ใช่ที่ไหนล่ะไอ้บ้า
เออ ครับผม
อ่ะช่วงนี้หนุกหนานกันดีกว่าจ้า
คนโสดลุกขึ้นมา